นายฟ้ามาเฟียตอนที่33ดาชารู้สึกโกรธและโมโหมาก เมื่อเล้งหนีไปได้ มันต้องมีคนในช่วยแน่ๆแต่ถึงไม่มีคนใน ยกคนมาขนาดนั้นแล้วเขาก็ไม่ระวังตัว และไม่คิดว่าแจสมินจะร่วมมือบุกในครั้งนี้ด้วย เด็กนั่น มีลูกน้องฝีมือดีไม่รู้ว่าไปหามาจากไหน เขายอมรับว่าประมาท เขาเรียกทุกคนมารวมตัวกันโดยเฉพาะเลิฟ เจ้านาย ทำไมถึงได้ต่อยผม ต่อยมันยังน้อยไป เจ้านายผมทำทุกอย่างเพื่อองค์กรของเราผมผิดตรงไหนแค่เด็กคนเดียว เจ้านายถึงกล้าทำร้ายผม ยิงผม ผมไม่เคยคิดโกรธอะไรเลยนะครับ ผมรู้ว่าเจ้านายทำไป เพราะไม่อยากให้ผมฝ่าฝืนคำสั่งเพื่อจะให้ทุกคนเชื่อฟัง มันเป็นระบบก็ถูกแล้วแต่ครั้งนี้มันเกินไปถึงเด็กนั่นจะมีอะไรกับเจ้านาย แกหยุดพูดได้แล้ว แกก็รู้ ว่าเล้งเป็นคนของฉัน แกยังกล้ายิง ถึงยังไงก็ขึ้นชื่อว่าเป็นคนของฉัน แกคิดว่ามันสมควรแล้วเหรอ ผมขอโทษครับเจ้านายผมไม่ทันคิดให้รอบคอบ ผมยอมรับผิดครับนาย ต่อให้เลิฟยอมรับผิด แต่ภายในใจเขาไม่ได้สำนึกอย่างที่ปากพูด ก๊อตเองก็เสียใจไม่ต่างจากดาชาผู้เป็นเจ้านาย ออกตามหาให้ทั่วตามหาเหลงให้เจอ ฉันไม่สนหรอกว่าจะเจอไอ้ปั้นไหม แต่ถ้าเจอมันก็ต้องเจอเหลงแน่ หาให้เจอ แม้แต่ที่บ้านก็ตามไป เจ้านายครับ พ่อของเล้งไม่น่าจะเกี่ยว ไอ้โฮมแกก็เหมือนกัน ตอนที่มีคนบุกเข้ามาฉันไม่อยากจะเห็นแก เจ้านายสงสัยผมเหรอครับ ถ้าคิดว่าผม ช่วยปั้นแล้วก็เจ้านายก็ฆ่าผมได้เลย ฉันทำแน่ถ้าจะรู้ว่าแก มีส่วนร่วมทำให้ไอ้ปั้นมันหนีไปได้ แต่ในเวลานี้ มันยังไม่ถึงเวลาที่ฉันจะสอบสวนแก แกไปตามหาตัวเล้งและปั้นให้เจอ ฉันขอสั่ง ว่าต้องตามหาเล้งให้เจอ ส่วนไอ้ปั้นจะเจอหรือไม่เจอก็ช่างหัวมัน เจ้านายครับ ผมขอไปช่วยโฮมได้ไหมครับ ได้สิ แกไปทั้งสองคนแหละ ก๊อตพยักหน้า เขาเป็นอีกคนหนึ่งที่อยากเจอเล้ง ต่อให้เจ้านายไม่อนุญาตเขาก็จะตามหา ซึ่งเลิฟเองก็ขัดใจมากๆแค่เล้งคนเดียวก็ทำวุ่นวายไปหมด ถ้าตามตัวไอ้ปั้นเขาจะไม่ว่าสักนิด แต่คำสั่งถ่ายทอดตกมาตามหาแต่เล้ง ไอ้ปั้นจึงดูมีประโยชน์มากกว่า หรือว่าเจ้านายรักไอ้เล้งเขาแล้ว แค่คนคนเดียวก็ทำให้ดาชาหลงได้ขนาดนี้เลยเหรอ ไม่สมเป็นผู้นำเลย ไอ้เลิฟ แกก็รีบไปตามหาสิแกจะมาจ้องหน้าฉันทำไม ครับเจ้านาย ผมจะทำให้เต็มที่ ผมรับรองว่าผมจะจับเล้งเอ้ย พาตัวเล้งมาให้เจ้านายให้ได้ ดีถ้าแกทำได้ ถึงเวลานั้น ฉันจะให้แกเป็นหัวหน้าองค์กรที่นี่ ขอบคุณครับเจ้านาย ผมจะตามหาให้เจอแน่ เลิฟเห็นว่าถ้าเขาตามเล้งสำเร็จ ดาชาคงให้ตำแหน่งนี้กับเขาจริงๆและเขาก็จะไม่ยอม พลาดโอกาสสำคัญนี้เด็ดขาด เมื่อเลิฟไปแล้ว ชวนเองเป็นคนสุดท้ายเขาไม่อยากห่างจากเจ้านาย เพราะเป็นห่วงตอนนี้เจ้านายกำลังควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ไอชวน ครับ ขอผมอยู่กับเจ้านายนะครับ ตอนนี้ฉันอยากดื่ม ครับแล้วผมจะไปเอามาให้ ดาชานั่งดื่ม แต่ชวนเองก็นึกสงสัย เจ้านายจะยกตำแหน่งหัวหน้าองค์กรให้กับ เลิฟจริงๆหรอครับ เจ้านายก็รู้ว่ามันทะเยอทะยานแล้วก็โลภมากขนาดไหน แล้วก็เห็นแก่ตัว จะดูแลองค์กรนี้ได้ไงครับ แต่มันก็มีความเป็นผู้นำ ความเห็นแก่ตัวของมันก็เพื่อทุกคนไม่ใช่เหรอ ฉันคิดว่ามันทำได้ เจ้านาย ฉันเหนื่อย แล้วตอนนี้ ฉันก็อยากให้คนที่ฉันรักปลอดภัย การอยู่ในตำแหน่งนี้มันไม่เป็นผลดีกับคนที่ฉันรัก เจ้านายหมายถึงเล้ง ฉันไม่แน่ใจ แต่ตอนนี้ฉันแน่ใจแล้ว ว่าเล้งคือคนที่ฉันรัก เจ้านายครับ ผมว่า แกไม่ต้องพูดแล้วฉันรู้ว่าแกหวังดีแต่ตอนนี้ ฉันไม่อยากฟังอะไรไม่อยากอีกแล้ว ครับผมเข้าใจ ดาชารู้ดีว่าชวนจะเตือนอะไรเขาเพราะเลิฟอาจจะคิดไม่ซื่อพอได้ตำแหน่งแล้วอาจจะหาทางกำจัดเขาด้วยก็ได้ เพราะคนในองค์กรต่างเกรงใจเขาอยู่มาก และบางส่วนอาจไม่ยอมรับเลิฟเป็นหัวหน้าด้วยซ้ำส่วนเล้งอาการยังไม่ดีขึ้นทำให้ปั้น ย้ายโรงพยาบาลโดยที่ไม่บอกใครสักคนมีแต่เขาที่รู้ โฮมมาหาเขากลางดึกณโรงพยาบาลที่ห่างไกลจากความเจริญ ไอ้ปั้นทำไมมาไกลถึงขนาดนี้วะ แล้วนี่ฟ้าคามอยู่ที่ไหน ไอ้เลิฟแกมาที่นี่ได้ยังไงเดี๋ยวคนก็รู้กันหมดหรอก ไม่มีใครตามฉันมาหรอกนา แล้วเล้งล่ะ อาการยังแย่อยู่ อาจเป็นเพราะว่าร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้ว ฉันเสียใจว่ะตอนนั้นฉันตามมาช่วยไม่ทัน ไม่เป็นไรแกทำดีที่สุดแล้ว แล้วเจ้านายสงสัยแกหรือเปล่า คุณดาชาน่ะเหรอ ใช่ ไม่รู้อ่ะ ไม่เห็นเขาพูดอะไร แต่ฉันว่าเขาอาจจะสงสัย นั่นไงฉันว่าแล้ว ฉันว่าต้องย้ายย้ายอะไรอีกล่ะ มันต้องมีคนตามแกมาแน่ไอ้โฮม ฉันขอโทษว่ะ ฉันไม่คิดว่าจะมี ถ้าอย่างนั้นเราแยกกัน มีคนตามโฮมไปจริงๆก็คือเลิฟต่างคนต่างรู้ไส้รู้พุงกันมันทำให้เขาคิดไม่ผิดที่ตามเลิฟมา เขาสั่งลูกน้องให้ค้นทุกตารางนิ้วทุกโรงพยาบาลโดยที่ไม่ต้องสนใจใครและไม่ต้องแคร์โรงพยาบาลเล็กๆอย่างนี้ไม่มีใครที่ไม่กลัวปืน ในตอนนั้น ปั้นพาเล้งออกจากโรงพยาบาลแบบฉิวเฉียด ในที่สุดก็ได้ที่รักษาอย่างปลอดภัยซึ่งเขาก็เป็นห่วงโฮมไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง โฮมเองปะทะกับเลิฟในตอนนี้เขาถูกลูกน้องของเลิฟจับ แกกล้าดียังไงมาจับฉัน บอกลูกน้องแกให้ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ ไอ้เลิฟแกบอกมาซะดีกว่า แกนี่มันหนอนบ่อนไส้แท้ๆ คิดจะกบฏเหรอ กบฏอะไรวะ ฉันก็แค่มาเยี่ยมเพื่อนในฐานะเพื่อน ไม่ได้มาทำงานในฐานะลูกน้องของคุณดาชา หรือว่าหมาอย่างแก แกกล้าว่าฉันหรือวะไอ้โฮม ยิงสิแกยิง ยิงฉันเลยอย่าคิดว่าฉันกลัวแกนะ เลิฟไม่กล้าที่จะยิงโฮม อาจเป็นเพราะว่า ครั้งหนึ่งโฮมเคยช่วยชีวิตเขาไว้ ต่อให้เขาเป็นคนเลวแค่ไหน แต่เขาก็ ยังถือว่าโฮมคือผู้มีพระคุณถ้าไม่มีมันเขาคงตายตั้งแต่อายุ18แล้ว ปล่อยมัน แต่ว่าฉันสั่งให้ปล่อยมัน โฮมถึงขั้นยิ้มเยาะ ยอมรับว่าหมอนี่นิสัยไม่เปลี่ยนตั้งแต่เล็กจนโตมันก็มีความโลภอยู่ในหัวของมันตลอด ก็ไม่ผิด เป็นเพราะความยากจนความอดอยากความทุกข์ทรมานก่อนที่เขาจะมาเป็นนักฆ่า แต่ความคิดของคนเราไม่เหมือนกัน ปั้นไม่อยากฆ่าใครแต่ต้องแลกด้วยการหนี หนีตลอดชีวิต ซึ่งเขาไม่อยากเป็นอย่างนั้นยังคงทำงานอยู่ในองค์กร แต่บางครั้งเขาจะรับงานน้อยมากๆนอกจากคนที่เขาฆ่ามันจะชั่วจริงๆ แต่คนอย่างเลิฟควบคุมตัวเองไม่ได้บ้าอำนาจแล้วก็บ้าเงิน ไปสิวะแกจะอยู่ทำไม ฉันไปแน่ไอ้เลิฟ ฉันขอเตือนแกนะ ให้แก ละทิ้ง อย่ายึดติดกับอะไรมากนักไม่งั้นแกจะตายเพราะมัน แกไม่ต้องมาเตือนฉันแกเตือนตัวเองดีกว่า ถ้าเจ้านายรู้ว่าแกทรยศเขาแล้วก็แกตายแน่ ฉันทรยศเขาที่ไหน ฉันเคยทำร้ายเจ้านายเหรอก็ไม่ เคยทำร้ายคนรักของเจ้านายเหรอ ก็ไม่ แต่แกต่างหากที่เป็นคนทำ แกต่างหากที่เป็นคนทรยศ ไอ้โฮม โฮมหัวเราะเยาะก่อนที่จะไปมันทำให้เลิฟแค้นมาก ในตอนนั้นเขารู้ว่าฟ้าคามคงไม่ได้อยู่กับปั้นแน่ไม่งั้นไอ้ปั้น มันจะไม่หนีได้รวดเร็วขนาดนี้ มันเก่งจริงๆมีคนเจ็บ ที่เป็นตัวถ่วงอยู่ทั้งคนแต่มาก็พาหนีรอดไปได้ ฟ้าคามเองกำลังอกหัก เศร้าๆรู้ว่าปั้นดูแลเล้งอยู่ ก็ไม่ค่อยห่วง แต่ที่ห่วงที่สุดก็คือเบนจามิน เบนจามิน จะยังคงรักเขาไหม หรือว่าเขา กำลังทำใจเพื่อลืมเรา ฟ้าคาม แจสมิน แย่แล้วฟ้าคามตาปั้นกับเล้งหายไปอะไรนะหายไปได้ยังไง เหมือนกับว่าตาปั้น กลัวว่าจะถูกตามกลัวความไม่ปลอดภัย เลยพาเล้งย้ายโรงพยาบาลไม่รู้ว่าไปที่ไหน แจสมินไม่ต้องห่วงนะ ถ้าตาปั้นต้องติดต่อมาแน่ แต่ตอนนี้ คงติดต่อไม่ได้แน่ๆต้องรอเวลาสักหน่อย บางทีตอนนี้ตาปั้นอาจกำลังหนีอยู่ นั่นสินะ โถเอ้ยจะหนีไปทำไมเนี่ยคนของฉันก็มีตั้งเยอะแยะให้ดูแลก็ได้ ยิ่งเยอะนั่นแหละคนรู้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งไม่ปลอดภัยแจสมิน ฟ้าคามรอบคอบจริงๆเลย ถ้างั้นฉันจะไปส่งที่บ้านนะ ไปส่งที่บ้านบ้านไหนกันเหรอ อ้าว ก็บ้านเบนจามินไง เราไม่จำเป็นต้องอยู่ที่นี่แล้ว ขอฉันไปอยู่กับนายได้ไหม ได้ไงเล่าเดี๋ยวพี่เบนจามินก็มาโวยวายอีก แต่ฉันกับเขาจะขออยู่ห่างกันแล้วนะ อยู่บ้านเดียวกันก็ห่างกันได้ นี่ทะเลาะอะไรกันอีกเนี่ย หรือว่า โอ๊ยเป็นเพราะฉันแน่เลย ไม่เป็นไรหรอก เขารู้เรื่องจากนายฉันพอเข้าใจ ก็ยังดีกว่ารู้กว่าคนอื่น ก็เป็นเพราะฉันอีกแล้วไงที่บอกเรื่องนี้กับพี่ชาย จะไม่บอกก็ไม่ได้ กลัวว่าถ้ามีอะไรผิดพลาดไปพี่ชายจะมาช่วยไม่ทัน ไม่เป็นไร ฉันรู้ว่าฉันเป็นคนนอกถึงยังไงนายก็เป็นพี่น้องกันก็ต้องบอกกันอยู่แล้ว อย่าคิดอย่างนั้นสิ ฉันก็คิดว่าฟ้าคามเป็นญาติไม่งั้นจะยอมเสี่ยงไปช่วยอย่างนี้หรอ เอาอย่างนี้แล้วกัน ยังไงก็ไปอยู่ที่นั่นก่อน นะ แต่ว่าฉันคงไม่สะดวก มาเถอะน่า แจสมินพาฟ้าคามกลับมาที่บ้านของเบนจามินในตอนนั้นเขาไม่อยู่ จะดีหรอเจ้าของบ้านเขาไม่อยู่จะให้ฉันกลับมาอยู่ที่นี่เหมือนเดิม ก็ลองเข้าไปดูก่อนสิว่าข้าวของในห้องน่ะมันยังอยู่ไหม แต่ว่าไปเถอะน่า ข้าวของในห้องยังคงอยู่ในห้องของเบนจามิน แต่จัสมินก็จัดการย้ายส่วนที่เป็นของฟ้าคามมาไว้อีกห้องหนึ่งเพื่อจะได้สะดวกใจในการอยู่ที่นี่ เอางี้ฉันจะอยู่ที่นี่ด้วยละกัน จะได้ไม่ดูอึดอัด ดีไหม ดีมากเลย ถ้านายไม่อยู่ ฉันก็ไม่รู้จะทำหน้ายังไง เพราะฉันกับเขาตกลงกันแล้วว่า เราจะถอยกันคนละก้าวเพราะนี่อะไร ฉันเดินหน้ามาหาเขาถึงที่บ้านเนี่ย ก็เป็นเพราะฉันพามาเอง เดี๋ยวฉันจะเป็นคนพูดเรื่องนี้ นะ ฟ้าคามเข้ามาในห้อง น้องยังคงเศร้า ไม่รู้ว่าจะมองหน้าเบนจามินยังไง ส่วนเบนจามินกลับมาถึงบ้าน ก็เห็นฟ้าคามอยู่ที่บ้าน เขายังดูเฉยๆ ถึงแม้จะเห็นฟ้าคามแล้วก็ตาม พี่ชายคงไม่ว่านะ ถ้าผมจะพาฟ้าคามมาอยู่ที่นี่ก่อน ตอนนี้พวกเราคงต้องพึ่งใบบุญพี่แล้ว นายคิดว่าควรทำอะไรก็ทำไปเถอะ ตามสบายแล้วกัน นายจะอยู่ที่นี่ด้วยใช่ไหม ครับพี่ ผมจะอยู่ที่นี่ด้วย เพราะผมก็ต้องลี้ภัยเหมือนกัน พี่ครับ ฉันเหนื่อย ขอพักก่อนนะ แต่ฉันเหนื่อย ครับพี่ พออาหารค่ำเบนจามินก็ไม่ลงมาทาน ทำให้ลูกน้องของเขายกขึ้นไปให้ยังชั้นบน เห็นไหมล่ะ ขนาดกินข้าวเขายังไม่อยากกินร่วมกับฉันเลย ฉันอึดอัดใจที่จะอยู่ที่นี่นี่ แจัสมิน ไม่เป็นไรหรอกฟ้าคาม ก็แค่คนงอน งอน ก็ใช่ อาการแบบเนี้ยที่ไม่ลงมากินข้าวน่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าพี่เขางอนฟ้าคามก็ได้ ง้อเขาสิ ง้อยังไงอ่ะ ก็คนเป็นแฟนกันเขาง้อกันยังไงเล่า โถเอ้ย เอาล่ะ ทำไงก็รีบง้อให้มันเร็วๆหน่อย คืนปล่อยให้พี่ฉันกินข้าวในห้องทุกวันคงไม่ไหวแน่ๆ แต่ว่าฉันไม่รู้จะง้อยังไงนี่ หมอนั่นเล่นทำหน้าบึ้งตึง เบนจามินเขาก็เป็นอย่างนั้นแหละ เอาเป็นว่า ก็ยอมๆเขาหน่อยละกัน เอาใจไม่ยากหรอก โดยเฉพาะคนที่ชอบนะ ฉันจะพยายาม อาการของเล้งค่อนข้างแย่ เป็นเพราะว่าเขาพาเล้งหนี ทำให้บาดแผลได้รับความกระทบกระเทือน และในที่สุดเรื่องเศร้าก็เกิดขึ้น ดาชาสั่งลูกน้องไม่ให้มาหากำนันช้างพ่อของเล้ง เพราะเขากลัวว่ากำนันช้างจะตกใจ อย่างน้อยๆ กำนันก็เป็นพ่อของเล้ง เขาจึงเดินทางมาถึงที่นี่ เพื่อมาตาม อย่างน้อยๆ เผื่อเล้งจะแวะมา ต่อให้มันมาหลบอยู่ที่นี่ หากแวะมาหาพ่อก็อาจเป็นไปได้ แต่กลับกลายเป็นว่า กำนันช้างกำลังจัดงานศพให้กับลูกชาย ก็คือเล้ง เขาเข้ามาหากำนันช้าง นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันครับ คุณเป็นใคร ผมเป็นเพื่อนของเล้ง อ๋อ ไอ้เล้งมันไปทำงานกับเพื่อน แล้วมันก็ประสบอุบัติเหตุ มันตายแล้วล่ะ ตายจากฉันโดยที่ไม่สั่งเสีย ฉันไม่คิดไม่ฝันเลยว่าลูกชายคนเดียวของฉันต้องมาตายอนาถขนาดนี้ แล้วฉันจะอยู่ยังไง นี่มัน เรื่องจริงเหรอครับ นี่เรื่องจริงสิใครจะมาโกหก ฉันเป็นพ่อนะลูกตายจะเอาเรื่องนี้มาล้อเล่นได้ยังไง ผมขอโทษครับ ผมไม่อยากให้มันเป็นอย่างนี้ ไม่ต้องขอโทษหรอก ในเมื่อเราเป็นเพื่อนมัน ก็เข้ามาสิ เข้ามาอโหสิกรรมให้ไอ้เล้งมันซะ กำนันช้าง คิดว่าดาชาคือเพื่อนของลูกชายจริงๆเข้ามาเคารพศพ ในตอนนั้น เขาเห็นปั้น ดาชาเหลือบเห็นปั้นแค่เพียงแวบเดียว ทำให้เขาเชื่ออย่างสนิทใจหมอนั่นคงหนีเขาไปแล้วแต่เขาก็ไม่สนหรอก ตอนนี้เขาแทบไม่มีแรงแม้แต่จะลุกขึ้น เลิฟเองแทบไม่อยากจะเชื่อ ที่เขายิงไป เขาก็ไม่คิดว่ามันจะแม่นถึงขนาดนี้ ถ้าเล้งตายไปดาชาก็คงแค้นเขาแค้นเขาไม่เลิกแน่ๆต่อให้เขาไม่แสดงออกมา แต่ภายในใจ ดาชาก็คงไม่ให้อภัยเขา การที่เขาจะก้าวมาเป็นหัวหน้าคราวนี้คงไม่มีหวังแน่ๆแต่คนที่ร้องไห้ฟูมฟายร้องหนักมากก็คือก๊อต เขาเดินมาที่รถแล้วร้องไห้ ร้องออกมาแบบไม่อายใคร ไอ้ก๊อตใจเย็นสิวะ แกจะให้ฉันใจเย็นได้ยังไง คอยดูเถอะ ถ้าฉันมีโอกาสฉันจะแก้แค้นให้ น้องเล้งของฉัน ไอ้ก๊อตแกจะทำอะไรวะ ฉันจะเอาคืนให้กับเล้งไง แต่นั่นมันไอ้เลิฟ แกจะกล้ายิงมันเลยเหรอวะ คนอย่างมันสมควรโดนถ้ามีโอกาส ฉันจัดการมันแน่ ใจเย็นสิวะ ชวนปลอบเพื่อนดูเหมือนว่าก๊อตจะเป็นเสือสิ้นลายไปซะแล้ว ราชาตั้งใจจะช่วยงานศพของเล้ง ไม่ต้องล็อก ฉันทำเองได้ฉันเป็นถึงกำนัน ฉันพอมีเงินแต่ผมอยากช่วยให้ผมช่วยคุณนะครับคุณพ่อ เฮ้ย มาเรียกฉันบอกพ่อมันจะดีแล้วพ่อหนุ่ม ดีสิครับ ให้ผมเรียกว่าพ่อนะครับ ในเมื่อผมเองก็อยากเป็นลูกชายของคุณ ผมจะดูแลคุณแทนเล้ง ไม่ต้องล็อกไม่ต้องล็อก ขอบใจนะ ฉันรู้ว่าเล้งมีเพื่อนดีอย่างนี้ฉันก็ดีใจแล้ว เอาล่ะพ่อหนุ่ม พรุ่งนี้ฉันก็จะเผาเล้งแล้วฮะ อะไรกันครับ ทำไมถึงได้ ก็ฉันไม่อยากเก็บมันไว้นาน ฉันเสียใจ และเห็นบรรยากาศอย่างนี้หลายๆวันฉันกลัวจะทำใจไม่ได้ ครับ